บัดนี้นิพพานเป็น ศูนย์รวมของอรหันต์บัดนี้ ปฏิบัติ จากโลกนี้แล้วก็ดี บางจิตก็ไปสู่สวรรค์บางจิตก็ไปสู่พรหมโลก บางจิตก็ไปสู่โลกพระนิพพาน โลกพระนิพพานนี่ บ่มีตัวมีตน มีแต่ความสุขพะนะ โลกมนุษย์เนี่ยมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเดินสาย ไปทางมนุษย์หิริโอตตัปปะ ที่เดินทางไปสวรรค์ก็ทานศีลภาวนา คันอยากเป็นพรหมก็ภาวนาธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ไปเกิดเป็นพรหม โลกมนุษย์เป็นศูนย์จุดร่วม บุคคลที่ไปสู่ สถานที่ต่างๆ คล้ายๆว่าสนามเครื่องบินเนี่ย ต้องที่ไปต่างประเทศก็ไปหม่องเดียวก็บินไปหม่องนั้นบินไปหม่องนี้ จุดศูนย์กลางโลก คือ โลภะโทสะโมหะ หุ้มห่อจิตใจสมองห่ออยู่ ให้เกิดเป็น ร้อยศาสตร์แสนศาสตร์ก็ได้ ขันเฮาละโทสะโมหะเมื่อไรก็เป็นอรหันต์เมื่อนั้นปะนะ ว่ามันหันดิ
หลวงปู่ละได้แล้วบ่ครับ
ฮะ ไว้แหงหนา
<laughs>
เห็นหลายได้ยังอยากได้หลาย คอยลาไปนะทุกคนทุกวิญญาณก็ได้อยาก ไปสู่หมองใดก็คอย ภาวนาเอาภาวนาเกิดทั้งทานแน่รักษาศีลแน่ ภาวนาแน่ ทานต่อไปก็จะมีอานิสงส์บ่ทุกข์บ่ยาก เกิดเป็นคนก็บ่ทุกข์บ่ยากเกิดในเทวดาก็บ่ทุกข์บ่ยาก ศีลก็เป็นผู้รูปหล่อ เกิด เป็นเทวดาก็รูปหล่อเกิดหนังก็เป็นรูปหล่อแสดงหนังก็ได้ว่าแบบ ผู้รักษาศีล
สาธุ
ภาวนาอันใดก็ได้บุญเมื่อพุทโธก็ได้บุญ อยากไปเมือง สวรรค์ก็ได้บุญไป ภาวนาไปโลกพระนิพพานก็ ไม่แต่ความสุขสุดท้ายเนี่ยขอให้ท่านทั้งหลายปรารถนา ยังมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติสุดท้ายนิพพาน ขอให้ได้ดังความปรารถนาทุกตัวตน บ่ให้อึดในยา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ